สวัสดีครับเช้านี้ครับผมพามากินมาม่าครับลวกมาม่าครับกับแกงมะขี้เหล็กกินเลี้ยวว่านแหละครับผมกินน้ำมันเดี๋ยวกินน้ำข้าวเหนียวครับมื้อนี้ <laughs> อยู่กินตามพ่อมีพ่อเกิดครับ พ่ออยู่พ่อกินครับอันนี้ก็มีถั่วดินครับ ถั่วดินจากแฟนคลับครับแฟนคลับเมื่อแฟนคลับใส่ได้ครับแฟนคลับคนที่บ้านจากของครับ <laughs> ก็ซื้อให้ครับ เขาบอกว่าวันที่สิบห้านี่สิซื้อเนี่ยมาให้เขากินซอยจุให้เบิ่งว่าซั่น <laughs> เขาก็เบิ่งรายการผมเหมือนกันครับคนที่บ้านเดียวกันนะครับก็เป็นหมู่วัยรุ่นครับ อ่า เขาซื้อให้ <laughs> ปรากฏว่าไปร้านค้าครับมื้อนั้น ไปร้านค้าไปซื้อข้าวเจ้าก็เลยไปพ้อเขาเขาเลยซื้อถั่วดินให้ครับ บอกว่ากินไทยเบิ่งเด้อว่าซั่นเขาว่าครับก็เลย <laughs> ก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งครับเพียเขาสิเบิ่งนะครับ เอาครับมากินเลยครับผมนี่ครับลวกมาม่าครับ อาหารเช้ามื้อนี้ครับผม บ่มีหยังหลาย ครับ ขออภัยด้วยครับช่วงว่านเมื่อก่อนเนี่ย ลงคลิปช้าไปหน่อยครับ เที่ยสิลงได้ก็ลงช่วง ค่ำๆ ธรรมดาก็สิลงยามมื้อเช้าครับ ค่าเฮ็ดธุระอิหยังอยู่ครับเที่ยเฮ็ดธุระแล้วก็เลย มันก็เลยไปลงคลิปช้าไหมครับแบบคนก็ท่าเบิ่งอยู่ ผมไปลงทีละช่วงบ่ายสาม แต่ว่าก็ถ่ายคลิปก็ถ่ายไว้แต่ยามมื้อเช้าอยู่ครับ กินข้าวเช้าก็ถ่ายซุเรื่อย ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง ครับ แต่ผมกินนะ มาม่าบ่ได้ลวกใส่ผักครับ ลวกกับ ธรรมดา มาม่ายำยำจัมโบ้ พ่อใหญ่เราอยู่ทางหน้าพุ่นนี่ <laughs> มื้อเช้านี่เห็นขี่จักรยานออกไปครับ อืม มอด
เขาชอบอ่ะ
แม่ละสาย
ฮะ
มาหนีมาหนี มาบอกท่านผู้ชมฟังหน่อยนี่ไปยังไงมั่งเด้เดี๋ยวนี้ คือกลับมาไว้เดี๋ยวคือว่า
เมากระเป๋า
เป็นงานถ่ากันทั่วจะถือกระเป๋าไปใส่อีกบัดนี้
ไปอยู่น้ำเฮียนเกียรติ
ไปอยู่น้ำหน้าอยู่ถ่ากันทั่วกลับมาอีกแล้วไอ้มอด
นี่วันที่สิบแปดได้ก็ได้งั้น
เป็นงานอยู่กรุงเทพกัน เที่ยวกลับไปกลับมาอยู่ได้บ่โดน
จะเอาเด้อค่าน้ำมัน วันที่สิบแปด ได้เงินมา
มามามา
สองร้อยนึงเบิดละ ไอ้ก็ได้ไปหาเกียรติ ไอ้ก็ว่าสิไปอยู่พุ่นล่ะ
กินของกันเนี่ยแต่ว่า
เออ
นั่งมาในแม่เหรอคือบ่นั่น
แต่
<laughs> คือ พี่ไอ้คือบ่เห็น ขอโทษเด้อ
เฮียนเดียวไอ้ก็บ่ได้อยู่แล้ว
บอกบ่ม่วนขอโทษหลาย
ทางหน้าเขาบ่ให้อยู่
เออ
หน้าเกียรติเขาบ่ให้อยู่ ไอ้ไปอยู่ชั่วคราวน้ำเกียรติ
อืม มามา เอาคุยกับท่านผู้ชมฟังเป็นจังไดมาจั่งใด บางได้ใดคือไปเฮ็ดงานถ่ากันทั่วคือจังอั่นกลับมาไวแท้
สวัสดีครับมอดครับ
ครับผม อืม
แต่
ครับอืม
หลังจากผมก็ไปอยู่ทานโทษกะ
อืม
ไปอยู่อำนาจครับมันก็เป็นความผิดของผมแหละแต่หนึ่งผมไปไล่สด
อืม
มันเป็น เรื่องถมที่เรื่องหยังเขาเจ้าใช้ยืมเงินเขาเจ้า ผิดใจกับอีกคนหนึ่งครับ ว่า ข้อมูลรั่วไหล <laughs> พี่น้องก็เลยผิดกัน ทางหน้า ว่าผมไปไล่สด
อืมมัน
เออให้เอาความลับไป
เรื่อง
ไล่สดทางเขาเจ้าเลยฮู้กันพี่น้องก็เลยผิดกันพี่น้อง อันนึงก็เพิ่นก็อยู่กรุงเทพพู้นล่ะ
เรื่องแค่นี้ก็บ่อยากไล่
หน้า
<laughs> แต่แต่ว่ามันก็
หมอก็ไล่คราวเดียวอ้ายก็ลบแล้ว
มันก็ อืม แม่นอยู่ ก็ธรรมดาแล้วมันเพิ่นเพิ่นก็น่าสิเฮ็ดอยู่เนาะ
อือ ก็เลยว่าให้ให้ผมกลับกาฬสินธุ์ครับ ผมก็กลับมาบ้านละก็ต้องมา เดินทางชีวิตต่อไป
อืม อืม
หาการหางานหาหยังเฮ็ด
อืม
นี่ก็ก็สิรอเงินจากไอ้เราชนะ วันที่สิบแปดก็ สิทธิ์ผมก็ได้แล้วล่ะผ่าน ก็ต้องรอ เพราะว่าก็ใช้สิทธิ์สามารถซื้อตั๋วรถได้สามารถ เป็นของได้ พอมีทุนพอได้ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน <laughs> มาเล่นนำกัน
อืม เออ
พอดีก็มาเก็บอั่นกระเป๋า บ้านนั่นเดียวดาย
ว่าหันก็มาแต่ทางเรือนไอ้เดียวว่ะ
เออมาเรือนเดียว ว่าสิไปพักอยู่พู้นล่ะบ้านบ้านนายสมเกียรติ
อืม
บ้านสว่างอารมณ์ก็ไปอยู่
เอ้าคือได้ไปคือบ่ได้ไปอยู่เรือนเขาไอ้เดียวบัดนี้เป็นหยังเพิ่นไล่บ่หรือจั่งใดหรือเพิ่นบ่ได้ไล่
บ่ได้ไล่ก็ไล่ ทางอ้อมล่ะเขาเจ้าบ่ให้อยู่ดอกอ้ายบ่ได้
เนาะกินบ่เข้านี่
เฮ็ด บ่ได้เป็นพี่น้องเขาเจ้า ก็ไปอ้ายก็ไปอยู่โดนแล้วเนาะ
อืม
มาดู เขาเจ้าให้อยู่แต่ ทางพี่น้องเขาทาง
อืม
อ้ายเป็นคนนอกอ้ายบ่แม่น
แกงผักขี้เหล็กครับสดร้อนๆครับ
แม่น อ้ายเข้าใจบ่หยังบ่ได้ว่าเขาเจ้าบ่ได้ นั่นดอกก็ธรรมดาล่ะเนาะ
อืม อืม
หนึ่งเราก็ไป
เขาเก่งเขาเกรงใจเขาเขาไปนอนอยู่เรือนเขาโดนแล้ว
ใช้น้ำใช้ อืมไฟน้ำโดนแล้วเออแม่น
อืม
ถ้าไปอยู่ชั่วคราวมันก็บ่เป็นหยังดอกอยู่มื้อสองสามมื้อ ก็สิไปอยู่หลายมื้อก็เขาเจ้าก็บ่ให้อยู่
อืมอืมยังไม่เห็นชัดๆนะเอามาตั้งผิดจังหน่อย
เขาเจ้าก็มีภาระอยู่เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยว ก็
อืม
อยู่ดูแลเป็น เป็นที่ดูแลของเขาอยู่
อืม อืม
ทางญาติก็ เดียวดาย ก็ต้องพึ่งพาอาศัยทางเขา
อืม
เขาก็ ก็บ่เป็นหยังผมก็บ่ได้ ว่าจั่งใดแกงผักขี้เหล็กเมื่อวาน
แม่น
เฮ็ดบ่
แม่นไอ้ไปเก็บผักขี้เหล็ก
โอ้เป็นตาแซ่บนั่น
ชิมมึงไหมไปเออเก็บอยู่นั่นเด้อยู่รอทางใกล้ๆบ้านเอื้อยเจ้าน่ะ
ว่า เนี่ย บ่
แม่น <coughs> มันยอดอ่อนเกิดหลายโพดเลยสะอ่อน
อืม หม้องซอยอั่นสนามกีฬาหม้อง
ครับ
หลังโรงเรียนสนามกีฬากาฬสินธุ์น่ะ
แม่นอยู่ตรงหม้องที่ผมจอดรถนั่นแหละ
อืม
นี่แฟนคลับซื้อให้บักยุ
รอเงินอยู่ พู้น
ซื้อให้มากินไทยเบิ่งว่าซั่นบักทุดิน
อืม
นี่บักยุวันที่สิบห้าเขาว่าซื้อเนี่ยมาให้กินซอยจุ้ยเบิ่งเจ้าถามมากินนะ
ได้ ได้ได้
บอกว่ากินให้เบิ่งแหน่สิซื้อเนี่ยให้จักโลนึงว่าซั่น
เออๆเดี๋ยวอ้าย
อันนี้เขาซื้อถั่วดินให้มันบักยุนี่ไหม ยุนี่ไหมตรงข้ามมัน
โอ้
ด้านแอร์ที่หน่อยไหม
เออๆ
ที่ว่าร้านขายปิ้งไก่นั่นนั่นแหละ
อืม
ก็บักยุลูกพญเสา
อืม
คนในบ้านผมนั่นแหละเขาเบิ่งรายการผมอยู่
โอ้รู้จักบักอยู่อั่นลูกน้องบักอั่น
น้องบักเออน้องเมา
เมา เมา
แม่นน้องเขาเมา
อืมลูกพ่อใหญ่เสา
แม่นครับ
มันเปิดร้านอยู่นั่นน่ะบ่
มา เปิดร้านขายปิ้งไก่นะ
อ๋อ
ขาย
อ๋อ
มันก็บ่ได้เมียนี่นี่แหละอยู่ปากทาง
เออ
บอกว่าเออจ่ายเบิ่งเด้อซื้อถั่วดินให้ว่าซั่น
เออเปิดร้านใหม่ร้านอยู่ชื่อใด
ฮะ ร้านหยัง
ร้านนั่นอยู่
บ่มันก็บ่มันมันแม่คือนั่นแม่ของเมียมันเปิดนะ
เออ
แล้วฉันบ่ได้อั่น คนอันนี้นะมันบ่ได้อั่น
อืม
เมียอยู่นี่
อืม
มันบ่ได้เอาเมียในบ้านผมเนี่ยมาเอาอยู่ปากทางนะ
อ๋อ ก็เห็นอยู่มันก็ทักอ้ายอยู่ว่าไปพ้อกันอยู่อั่นร้าน
อืม
ร้านท้อง
ว่ามันก็เบิ่งรายการเราอยู่
เอ้าไอ้มอดอยู่ไสนั่น
อืม
โอ้ยอ้ายมาบ้านตั้งแต่โควิดช่วงแรกแล้วอ้ายก็มาอยู่บ้าน
อืม
ก็หารับจ้าง เล็กๆน้อยๆล่ะแถวบ้าน
อืม
บ่ไปกรุงเทพ บ่ <laughs> ทันไปดอกว่า มีจังหวะโอกาสก่อนจั่งสิไป
อืม มันเบิ่งรายการเราดีว่าวันที่สิบห้านี่
อืม
สิซื้อเนี่ยมาให้เฮ็ดซอยจุกินให้เบิ่งแหน่เด้อสิถ้าเขาไปเบิ่งว่าซั่นมันว่า
อืม
ถ้าเจ้าก็มาแหน่
ป๊าดคือเฮ็ดแซ่บซั้นจัก
โอ้ยผมเฮ็ดแกงเองนะนี่
เด้ บ่
บางคนแฟนคลับบอกว่าไปเอาแกงผักขี้เหล็กมาแต่เฮียนงานว่าซั่นงานบุญว่าซั่นโอ้ยเว้าไปทั่ว
โอ้ยเฮ็ดแซ่บคือกันตั่วเนี่ย ส่ำอ้ายเฮ็ดเลยตั่วเนี่ย
แม่นอยู่บ่
อืม
ผมใส่ปลาแดกเด้ใส่ปลาแดกได้กันพอดีกับผงชูรส
อันว่ามัน อืมๆ
ใส่ผงชูรสหน่อยมันก็บ่แซ่บ
ต้มจักน้ำเอาน้ำสามน้ำ
ต้มต้มต้มซีน้ำแหล้ว
สี่น้ำเออพอดี
แต่ว่าบาดพ่อใหญ่เขียวว่าขมโพดว่าซั่น
ยังขมอยู่บ่บ่ขมเดะล่ะ
อืมแต่ว่าอันนี้บ่ บ่พ่อใหญ่เขียวว่า
พอดีอยู่
บ่บ่แม่นพ่อใหญ่เขียวมันหวานบ่ขมปานใดมันบ่แซ่บว่าซั่นบ่แซ่บปานใด
อ๋อ เพิ่นมักขม มักขมก็สามน้ำพู้นแหล้วสามน้ำสองน้ำ
อืม อืม
ขม สามน้ำสี่น้ำพอดีซั้นน่ะ
ก็ผมว่ามันขมพอดี แต่พ่อใหญ่เขียวเราเคยกินขมดีอะ เราเลยว่ามันบ่ขมปานใด
บางคนก็มักบางคนก็มักขมบางคนก็มักขมน้อยบางคนก็มักขมหลาย
อืม
นี่เด้ต้นทางไอ้หม้องนี้แม่น่าทางเข้าเรือนเดียวเดียวใด
อืม
หน้าเรือนไอ้อำน่ะ
อืม มันเกิดหลาย
อ้ายขี่ผ่านมาก็ยัง
อืม
ยอดงามยังเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ซะ
ยังอยู่ อืม
มาจากก็แถวห้วยที่เราเคยไปเก็บน่ะ
อืม จากตอนสิบ่หลายเท่าช่วงหน้าฝนดอก
อา
ช่วงหน้าฝนจะหลายกว่า
อืม
แต่ว่าช่วงหน้าฝนมาแกงก็บ่แซ่บปานใดเดะ
ถ้ามีมื้อใดมีเมนูเด็ด เมนู
อืม
เด็ดจั่งใดก็
อืม
โทรไปบอกอ้ายเด้อ มาเฮ็ด
อืม เออ
ก็อยากให้อ้ายมา
ไม่ก็สิโทรไปบอกอยู่
อืมทำคลิปทำหยัง
ครับผมก็
อืม
อืม
อ้ายก็อยู่ในบ้านบ้านน้อยนี่ล่ะบ่ทันได้ไปไสไปไส
เดี๋ยวไปหาซื้อกัน
ในบ้านส้มเกียน
หาซื้อวัตถุดิบหาซื้ออัน
อา
นั่นกัน
มีงาน
คันมีเงินเดี๋ยวสิโทรไปบอกดอกให้มาเฮ็ดกินนำกัน
ทางเพจทางหยังอยากให้ไปก็โทรไปหาอ้ายเดี๋ยวอ้าย
อืม นี่ครับ การเล่าชีวิตของไอ้มอด เป็นจั่งซี้ล่ะ
ยังนะครับ
มื้อนี้ไอ้มอดอั่น
ต้นทุน <laughs>
มื้อนี้ไอ้มอดตื่นแต่เช้าครับ
น้อย
ว่าสิไป เล่นนำหมู่ ขี่รถจักรยานผ่านมาพอดีผมก็เลยเห็นได้เอิ้นมากินข้าวนำครับ
มาเอากระเป๋าเสื้อผ้า
เออสิไปสิไปไสก็ไปเรือน
เรือนเกียรติ
ไอ้นั่นแหละเนาะ
ไปอยู่เรือน
ไอ้เกียรติ
เกียรติ
ไปไอ้เกียรติ
สมเกียรติ
สมเกียรติ
หมู่รุ่นน้องครับ
โอ้มื้อนั้นบ่ได้ถ่ายเบิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสสิถ่ายอยู่
เพราะว่าไปอยู่บ้าน <laughs> บ้านยังรกร้างอยู่
อืม
มันบ่มีไฟฟ้าครับ อยู่นั่นก็ ห้องน้ำห้องท่าก็ยัง บ่มีก็ มาอาศัยนี่ก็ผมก็สิหาทุนหาหยังมาเฮ็ดอยู่
อืม
ได้ทำงานได้ มีเงินแล้วก็สิกลับมาเฮ็ดบ้านที่ พู้นล่ะครับทางห้วยเรือนผมอยู่พู้น
อืม
บ้านก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะคือบ้านในอันนี่ล่ะส่ำส่ำกันเนี่ย ผู้เป็นกระ
ก็บ่ทันมีไฟครับ งั้นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันมีต้นทุนบ่ทันมีทุนเพราะว่าค่าต่อไฟนี่ เขาจะเอานำ สี่พัน ทั้งหมดว่าซั่น
อืม
ทั้งไอ้อุปกรณ์สายไฟพร้อมบ่
แม่นซื้อสายไฟซื้อ
ประมาณ สี่ห้าพัน ครับ
สายเมน สายเมนต่อ
บัดนี้ช่วงขณะนี้เพิ่นก็ไปขอนอนเรือนผู้นั้นผู้นี้ <laughs> นอนเรือนอีเดียวเนี่ยนอนอยู่ในบ้านเนี่ยครับ นอนนำหมู่เพิ่น
<chuckles> ครับ
หมู่คนสนิทกับเพิ่นแหละเพิ่นขอไปนอนชั่วคราวช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีเงินไป พัฒนาเรือนครับ ไปต่อไฟฟ้าก็ไปเรือนเพิ่นนะครับเพิ่นก็ต้องไปขอนอนเรือนผู้อื่นขอพักอาศัยเรือน คนอื่นก่อนนะครับ
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
หมู่พวกน้องนุ่งครับ ไปอาศัย
ขอนอนอาศัยอยู่เรือนน้องนุ่มน้อง
ช่วงนี้ก็ยังตกงานอยู่บ่ทันได้ มีงานทำ
อืม อืม
อันหนึ่งเงินก็บ่มี <chuckles>
อืม
ก็ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ น้องนุ่ง ยังก็หาให้อยู่ให้กินอยู่
อืม
เวลาผมมีผมก็ มาให้คือเก่าก็ ตอบแทน ให้ เขา เขาช่วยเหลือเรา เราก็ช่วยเหลือเขา เคยช่วยเหลือกัน
นั่น
นี่ครับบรรยากาศ
ไงตรงหน้า
ทุ่งไร่อยู่ทุ่งนา นี่ก็สวน อั่น พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เขียว เออ เลาปลูกงามแท้ เลาก็มีความรู้ทางเกษตรเนาะ ปลูก
นั่น
งาม ปลูกหยังเป็นผลผลิตเบิด ปลูกบักถั่ว ปลูกแตง ปลูก ไส้ นี่แหล้วหาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมีที่มีทาง อันคือบ่ปลูก บ่เบิ่ง อั่น
เอาว่าซ้อนนะซื้อมาให้
นาโตแหม
ซ้อนกินบ่อยากมาขี้เด็ก
ฮะ
เดี๋ยวซ้อนมาให้
บ่อ้ายบ่เป็นหยังอ้าย ว่างหั้นก็สมเกียรติกำลังไอ้
เดี๋ยว
ต้มไก่ อั่น ได้ไก่มาตัวหนึ่งตั่วพ่อใหญ่ทิดเอาให้
บ่อืม
ก็เลย ว่าสิเฮ็ดไก่ ไอ้ ซุปไก่ใส่ หน่อไม้ส้ม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ได้ไก่มาตัวหนึ่ง ต้มน้ำดกผลเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่า มาเอา อั่น กระเป๋าเสื้อผ้า <chuckles>
อืม <laughs>
พู้นล่ะสิไปนอนอยู่พู้นล่ะ นอนพักจักหน่อย
เราไปเฮ็ดงานกรุงเทพครับประวัติที่ไปที่มาเราครับเราเฮ็ดงานรปภครับไอ้มอด เฮ็ดงานรปภ
อ๋อ งานโรงงานแหน่
การโรงงานเนี่ย
รับจ้าง
<coughs> บัดนี้พอมาติดช่วงโควิดแล้วบัดนี้เรากลับมาบ้านครับเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
แม่น
เขาไล่กลับมาบ้านบ่ครับเขาเขาบอกให้กลับมาบ้านบ่
บ่ ผม เราลาออกมาเอง
อ๋อลาออกมาเอง
แต่ว่าช่วง
อืม
มันเขาลดจำนวน อั่น
อืม
พนักงานคน
อืม
ก็เลยที่ ที่จริงเขาก็หา อั่น ที่หม้องใหม่ลงให้อยู่
อืม
ตามหน่วยงานตามหยัง งานโรงงานเขา ก็เลยลดพนักงาน ไปอยู่โรงแรมไปอยู่
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
เธอก็ ก็มาพักผ่อนนำ มาพัก
กินไหมถั่วดิน
ช่วงภาวะเศรษฐกิจ แต่ก็มาอยู่บ้านก็ต้องมีงานมีอิหยังทำล่ะ ต้องหางาน มันอาจสิงานบ่หลายคือจั่งอยู่ในเมืองใหญ่ใหญ่ เมืองในจังหวัดหรือในเมืองหลวง
อืม
เราก็ต้องหาให้ได้ แม่นงานมีน้อย ก็หาบ่ได้ก็ <laughs> มันก็ต้องหารับจ้างทั่วไปนั่นล่ะรายวันมื้อละ
อ่า
มื้อหนึ่งสองมื้อสาม
ก็หากินนำบ้านมันก็หากินได้อยู่เพราะว่าถ้ามันคุ้มอีหลี
งาน
ยามนั้นเราก็มานอนบ้านเนาะก็สบายแต่ว่าคันไปเฮ็ดกรุงเทพมันก็เสียค่าเช่าคือว่า
ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง อยู่กิน
มันได้เดี๋ยวเราเฮ็ดงานแอร์ครับเราเพิ่งออกจากเฮ็ดงานแอร์อยู่บ้านผมนี่แหละเราเปิดร้านอยู่บ้านเกิดผมนี่บัดนี้ว่าถือเด็กน้อยตีเฮ้ยเจ้าไปเมาเหล้ามันบ่หรือจั่งใดเออ
บ่แม่น บ่มี
เอ้อเอาเจ้าคือว่าถือเด็กน้อยเขาตี
ผู้ใดว่า บ่มี
<laughs> อืม
มัน อั่น งานน้อยแล้ว งาน
อ๋อ
งานหลายหลายอั่นที่เราไปเฮ็ด
อืม
เป็นเดือนรับเหมาโรงงาน
อืม
มันมีงานเล็กเล็กน้อยน้อย
อืม
มื้อหยุด มื้อได้ไปก็บ่ได้ไป
อืม
เทิงไอ้ที่พักมันก็เขาเจ้าก็มาอยู่แล้ว ห้องเช่าห้องพัก
อืม ครับ
ห้องพักโรงงาน
อือฮึ
ขออาศัยนำร้านนำเพิ่น
อืมอืม
ก็เทิงงานน้อยนำอ้ายก็เลยออกมาอ้ายก็เลยไปหาน้าน่ะ
อืมอือฮึ
ช่วงงานหลายเขาก็สิเรียกตัวไปเฮ็ดอยู่ครับ
อืม
เขารับได้รับเหมาได้งานนี้
นะครับ คือจั่ง
หลายหลายมื้อ
เพิ่นคือจั่งเพิ่นเว้าล่ะครับท่านผู้ชมครับอืม
อู้ แซ่บอยู่เดะแกงผัก
ครับแต่มาดว่าแซ่บแล้วครับแกงผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กลวกมาม่า
อิหยัง อ๋อ
มื้อ
สองอย่าง
กินหมดแล้ว <coughs> กินพอมีพอเกิด <laughs> บ่ได้เอาหรูหราดอกครับท่านผู้ชม
<laughs> คิดฮอด อั่น
อืม
ไปพู้นเนาะ ทางเขื่อนทาง อั่น
ของทุกสิ่งทุกอย่างมันเหลือก็ต้องเอามากินอุ่นกินอืมคิดฮอดแต่ไปทางเขื่อนว่าติ
อื้อ เขื่อนลำปาว
ถ้ามีโอกาสสิพาไปถ่ายทางเขื่อนอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวยามมีเงินกัน
ตอนนั้นก็ว่าสิชวนพี่หลอนไป ก็เลยบ่มีโอกาสเลย
อืมร้อนมาตายแล้ว
เออว่าอยากไป ตอนนั้น
<laughs>
โอ๊ย อย่าไปไป ไปนะ ไปเที่ยว
แต่ร้อนบ่ตายเราออก
ช่วงนั้นเลายังดีดีอยู่เนาะช่วงอ้ายไปหาเลา
เราออกลุยน้ำผมอยู่ แต่ร้อนเราบ่ตายเราออกลุยน้ำผมแล้วออกถ่ายคลิปน้ำผมแล้ว
อา มาแป๊บเดียวเพิ่นก็ป่วยอันนั้นแล้วป่วยหนัก
อืม
ไปแรกแรกก็ยัง ร่างกายแข็งแรงยังอันนั้น ยังปกติอยู่
นะ ช่วงเราสิตายเรา ห้อง เนาะนอนไอ้น้องชายเราก็นอนอยู่ข้างเราน่ะ
อืม
เราตายช่วงตีสองตายอยู่บ้านน่ะ
อืม
ห้องว่าโวยวายเอาเหล้ามากินเอาเหล้ามากิน
อา
บัดนี้พอสักครู่หนึ่งก็นึกว่ามันเงียบไปแล้ว
อืม
ประมาณตีหนึ่ง พอตีสองมา น้องชายเราหูเมียขึ้นมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเป็นหยังคือเงียบแท้
อา
แข็งกระดือเลย <laughs> น้องชายเรา
ตับแข็งน่ะ
อืมตับแข็ง
ภายในไปหมดแล้วเนาะ
อืม อืมเห็นตาตายเลยเหรอ
ลำ ลำ
เห็น
ลำไส้กระเพาะ
หูเมียขึ้นมาหน่อยนึงมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเออเป็นหยังคือเงียบแท้วะ น้องชายเราว่า
อา
เราก็นอนเฝ้าอยู่ข้างๆไอ้หลอนเนาะ
อืม
มาปลุกเบิ่งช่วงตีสอง
อืม
เป็นช่วงเงียบๆมาปลุกเบิ่งว่าบ่ตื่นเลย <laughs> ไปแบบสงบเลย
<chuckles> อืม อ้ายก็ว่าสิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ มันก็ บ่คิดว่าเลาสิไปเร็วปานนี้
อืม
คาเฮ็ดงานก็เลยบ่ บ่มีเวลา มื้องานเลา อั่น ก็บ่ได้ไป
อืม ช่วงงานวางดอกไม้จันทน์ผมไปอยู่
อืม อ้ายอยู่ขอนแก่นพู้นอ้าย
บัดนี้อั่น
ไปล้างแอร์เฮ็ดงาน
คือคันแม่นเจ้าอยู่บ้านผมก็สิชวนเจ้าไปนำอยู่ไปวางดอกไม้จันทน์ให้เลาน่ะ
พี่แวนด้าก็โทรมาอยู่มางานมาพี่หลอนบ่
อืม
ผมอยู่ขอนแก่นแหมผมนึกว่า
อืม
มื้ออื่นผมว่าสิลาไปก็บ่ตรงมื้อพอดี
อืม
ว่ามื้อนี้ล่ะเขาเจ้าสิไปเผาไปนั่นน่ะก็เลยบ่ได้ไป
อืม อืม
ว่าสิหยุดงานมื้อ อั่น มื้ออื่นนะ พอดีอ้ายไปเฮ็ดงานมื้ออยู่ ยังอยู่ขอนแก่นอยู่ ก็เลยบ่ได้ไปบ่ทัน ก็ อ้ายไปสู่สุคติไปนั่น ก็หลอนเลาก็ดีเนาะ
นั่น
คนนะ เลาบ่กินเหล้าบ่นั่นเลาก็ แซ่บแซ่บแกงเลย
อืม
แม่นหยังก็เว้ากับผู้ชม
อืม
<chuckles> อ้ายก็
อ่ะเอาจักหน่อยท่านผู้ชมครับ ถ่ายจักยี่สิบกว่านาทีล่ะส่ำนี้
อือฮึ เว้าไปโลดเว้ากับผู้ชม เว้าเรื่อง
อืม
การกินการอิหยัง
อืม กินถั่วดงถั่วดินครับกินข้าวกินน้ำนำกัน
อา
ท่านผู้ชมครับว่าเมื่อกี้ก็ลืม <laughs> นะ
มาพอดี เพราะ น้องกำลัง อยู่เรือนพอดี
อืม
มาเอากระเป๋าเสื้อผ้าผ่านมาก็เลย
อืม
น้องกำลังกินข้าวกำลังนั่นก็เลยแวะเข้ามาเล่นนำอั๋น
อืม
ผมก็คือเก่ากับนายอั๋นครับ ครับ ยัง น้องรักเพื่อนรักคือเก่าครับ ร่วมงานนำกันคือเก่า
บางคนน่ะถามหาไอ้มอดเว้ยส่งข้อความมาไอ้มอดอยู่ไสวะคือมาถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่วะ
อา บ่ บ่ได้มีผิดหยังกันครับ ยัง อั่น
อืม
นั่นกัน หมู่ผมอยู่บ้านหมู่ผมสิรู้ใจกันหมู่ผม อั่น
อืม <coughs>
ครับ ความจริงนะครับ แต่ว่าทางไอ้โซเชียลทางนั่นไปก็ แต่ว่า อันนั้นซื่อซื่อแต่ว่าหมู่ผมก็รักกันคือเก่าครับ
ฮักกันส่ำ
ครับ เข้าใจกัน
ส่ำส่ำอ้ายน้องกันนั่นล่ะ
ครับ ผิดถูกอิหยังหมู่ผมก็ให้อภัยอิหยังกัน บ่เคยเครียดบ่เคยหยัง
บ่มีการทะเลาะวิวาทกันดอกอยู่นี่ครับ
อา
นอกจากว่าไอ้มอดเลาสิไปเฮ็ดงานครับเลาบ่มีเวลามาถ่ายคลิปนำผมซื่อ
อา
แฟนคลับก็ถามว่าไอ้มอดไปไสครับ
ไปทำงาน
เพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านครับ การเว้าเสียงคำจาผมบ่ไพเราะปานใดครับขออภัยหลายๆครับเพราะว่าผมเป็นคนมักเว้าแรงๆนะคันเว้าค่อยๆก็ย้านท่านผู้ชมบ่ได้ยินน่ะ <laughs>
พูดชัดเจน
พูดเสียงชัดเจนแบบเหมือนเสียงฉะฉานดี <laughs> ผมเป็นคนนิสัยแนวนี้ครับ
<chuckles> พูดฟังง่ายเข้าใจง่าย
ครับ
อีหลีอ้ายติดตามชม โอ้ เข้าใจง่าย ตัว เว้าเก่ง
ครับ
แล้วฟังเข้าใจง่ายนะ
ครับ ว่าสิ่งใดที่เฮ็ดบ่ถูกใจแฟนคลับก็มันเป็นอันเหมาะสมสมควรที่ด่าก็เออก็เว้าตำหนิได้ครับบ่เป็นหยัง อยู่ในความสมควรครับเหมาะสม <laughs>
<chuckles>
แต่ว่าบางคนบ่สมควรด่าก็ด่าเด้อพวกนี้ผมบ่สนใจหรอกผมก็ถือว่ามันบ่แม่นแฟนคลับผมดอกมันด่าผม <laughs>
นี่ล่ะมันมีสอง สองอย่าง คนชมก็มี คน
เขาสิเฮ็ดให้เราเสียหาย
ตำหนิ คนตำหนิเราก็มี
คือเขาอิจฉาริษยา เขาเลยด่า เขาย้านเราเป็นคนเด่นคนดังหรือเป็นอิหยังอะ เป็นคนที่แบบว่าได้ออกรายการมีคนเบิ่งให้เขาอิจฉาเขาก็ด่า
อืม
แต่เราสร้างเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานให้คนเบิ่งครับบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนเบิ่ง
คนสาธารณะแต่ดาราเขาก็ยังด่า
ครับ ก็ก็บ่มีอันสมควรด่าก็บ่ต้องด่าก็ได้ครับ
อืม
บ่ต้องเว้าก็เว้าคอมเมนต์ดีๆ
ด่าเป็นเหตุเป็นผลนะ มีเหตุผลเนี่ย
ครับช่วงนั้นน่ะว่าปิดคอมเมนต์เนี่ยผมปิดมาเนี่ยเพราะว่าคนด่าหลายน่ะผมเลยปิด
ว่ากัน อืม
เพราะว่ามันผิดนั่นมันผิด อันนี้เขานะผิดระเบียบทาง YouTube ว่าคนอื่นเขามามองเห็นเนี่ยมันบ่สวยบ่งามปานใดนะคนเดี๋ยวเขาบ่เคยเข้ามาเบิ่งช่องเขาก็ก็เห็นคอมเมนต์แล้วเทื่อเดียวเขาก็รู้จักเขาบ่อยากเข้ามาเบิ่งแล้ว เขาสิคิดว่าคนคอมเมนต์ด่าหลายโพดช่องเนี่ยเขาบ่อยากเข้ามาเบิ่ง มันเป็นการที่มีผลกระทบถึงผมพร้อมครับ เขามาด่าคอมเมนต์ผม คือเฮ็ดให้เสียหายทางช่องผมนำพร้อมครับหนึ่ง
เดี๋ยวอ้ายเอา
อืม
เอ้ย นั่น แป๊บเดียว
ไปยัง เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
บ่ซ้อนบ่
โอ้ซ่อน
เออ ว่าซิมก็ต้องว่าอาหารแซ่บไปนี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ก็ได้
อืม
เอามา